ส่วนอ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาเจอ
พี่นุนิว
แอมที่คู่กันมานานหลายปีแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกันหรอก
แต่ไม่เคย
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้
ร่วมงานคู่
ทำกิจกรรมแบบว่าเยอะๆเลยครับด้วยกันก็พี่นิวนิวเป็นคนน่ารักมากนะ
อืม
เวลาเขาร้องเพลงเนี่ยว่าเพราะแล้ว เวลาพูดเนี่ยเขาเหมือนร้องเพลงเลย ผมก็นั่งฟังเพลินเลย
อ่า
ผมกลายเป็นคนที่พูดพูดจาไม่สุภาพเลยอ่ะแต่ที่เราพูดปกตินะ
เอาเหรอ อ่า
เรากลายเป็นคนพูดไม่สุภาพเลย
อ่า
เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าโฟร์ททำให้เขาหายเกร็งเลยเพราะว่าช่วยละลายพฤติกรรมเขาได้ดีมากเพราะเราเป็นคนเข้าหาเขาเลย
จริงๆเออ
เออ
เมื่อกี้เขาบอก
เราจู่โจมเราจู่โจม
เราเข้าไปสวมกอด
ครับผม
นุนิวบอกว่าเจอครั้งแรกก็อาจจะไม่กล้าแต่ก็คือโฟร์
อ๋อ ก็ดีดีครับผมก็พยายามละลายพฤติกรรมแหละที่จริง
เออ
ที่จริงก็เจอถือว่าเจอพี่นุนิวแบบ ตามงานแบบเออตามงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยว่าจะไปเจอเขาอะไรเงี้ย
เออ
ที่
งานสังสรรค์ลูก
เออ
สังสรรค์สังสรรค์
งานสังสรรค์อะไรเงี้ยเออใช่ใช่ใช่สนเหมือนกัน
เออ
เออเพราะเขาบอกว่าที่เขานิ่งอ่ะเขาไม่กล้าเพราะว่าเขาเห็นโฟร์ซนรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่ในร่างโฟร์จริงๆ
หรอใช่พี่นุนิวน่ารัก
ใช่ เออเอาเป็นไงวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราคือตัวไหน
เขาบอกจะเป็นเป็นตัวโลชั่นครับ แล้วก็ครีมเลยเป็น moisturizing lotion cream ครับแล้วก็ครีมเลยครับผมก็จะเป็นตัวที่เสริมสร้างประการผิวให้แข็งแรงทำให้ผิวชุ่มชื้นตลอดเวลาเลย
ในความเป็นผู้ชายคิดว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนกับการดูแล
มันช่วย
เอ่อสำคัญมากนะ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ดูแลเรื่องผิวเลย แล้วก็ผิวแห้งผิวกร้านอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นเป็นปัญหาของเราทำให้ความมั่นใจของเราลดลง พอได้เออได้ตัวช่วยทำให้เออผิวของเรามันมันชุ่มชื้นแล้วมันดูสุขภาพดี มันก็ทำให้เออเราเราเรามีความมั่นใจมากขึ้น
เขาบอกว่าอย่างส่วนมากผู้ชายจะขี้เกียจไม่ค่อยดูแลตัวเองโฟร์ดูแลตัวเองแค่ไหน
โอ้ที่จริงไม่ยากเลย มันไม่ได้แบบว่าต้องหลายขั้นตอนเลยทาสิบวิก็เสร็จแล้ว ผู้ชายอ่ะถูกป่ะอาบน้ำเสร็จใช่ป่ะเช็ดตัวให้มันหมาดๆแล้วก็ชุบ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 เสร็จแล้ว
เออ คืออันนี้ก็ง่ายสามารถแบบทา
ง่ายเพราะว่าครีมมันแบบว่าเนื้อแบบมันชุ่มชื้นใช่มันซึมเร็วอยู่
ซึมเร็ว อืมเป็นเป็นไงแล้วฉลองครบรอบ
ไม่ได้
ยี่สิบปี
ครับผมก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีก็ก็ที่จริงที่จริงเขาอยู่มาได้ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็คือมันผลิตภัณฑ์ที่ดีของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวช่วยเล็กๆที่ช่วยโปรโมทให้ให้คนรู้จักมากขึ้น
อืม
อ่ะ
ฝากฝาก
ฝาก
ครับผมก็ฝากตัว CeraVe ของผมจะเป็นตัว moisturizing cream แล้วก็โลชั่นเลยครับก็ฝากทุกคน ไป
อ่ะ
ตำกันด้วยนะครับ
อ่ะ มาคุณชายยังไงคะ
ครับผมคุณชาย
เออ
เห็นบอ
ใช่ไหมครับ
เออ
กว่าเตรียมเตรียมเลยว่าเพราะว่าครึ่งปีไอ้นะ
เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าโฟนละ
สิ้นปีกับต้นปีอาจจะ
ผมพูดเล่น
อ้าว
เอ้า
ผมก็ยังรับงานอยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้รับงาน
เอ้าถ้าอย่างนั้นคิวเขาคือ
ก็วันนั้นอุตส่าห์ล่ำลาแล้วไง
ก็ไปประมาณอาทิตย์เดียวอ่ะขั้นต่ำ
โอ้โหพูดเหมือนไปสามเดือนวันนั้นน่ะ
ก็ก็พูด
เดี๋ยวนะเธอถ่ายอาทิตย์เดียวเหรอ
พูดเฉยๆไม่ใช่ถ่ายอาทิตย์เดียวไปอาทิตย์เดียวแล้วก็กลับมารับงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปถ่าย
ใช่ไม่ได้ไปนานหรอกพูดเล่นเลยพูดเล่น
เออ
ตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้วโค้ชมัน
ถ่ายไปไหนนะ
แต่ครึ่งมันมันเกือบครึ่งทางยัง
อ่าสองเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อะไรนะ
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
อะไรคือสองเปอร์เซ็นต์
เต็มสองเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเต็มร้อยหรือเต็มสิบ
หนึ่งร้อย
โอ้
อ๋อก็เหลือเยอะเลยใช่ไหมลูก
จริงเหรอ
โอ้แน่นอนเก้าสิบแปด
ก็ ก็เลยเก้าสิบแปดไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวนะแบบคือเขาการันตีว่าได้ดูนะปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ย
ก็คือแต่ละซีนมัน
หืม
ที่จริงแบบแต่ละซีนมันใช้ความความความละเอียดค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าคือช่วงแรกก็คือช่วงปรับตัวที่ทุกคนแบบว่ายังไม่ชินกับ
เออ
อาอาจจะเป็นคำพูดในแบบในยุคก่อน
อ่าย้อนยุค
หรือว่าอาจจะยังไม่ชินกับตัวละครผมว่าถ้ามันไปเรื่อยๆไปมันน่าจะ flow ขึ้นแล้วก็น่าจะถ่าย
แล้วโค้ชชินกับตัวละครแล้วยังต้องปรับอะไรบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมก็ชินนะผมรู้ผมแต่ว่าครั้งล่าสุดที่ไปก็รู้สึกว่าติดติดขัดขัดๆหน่อยเพราะว่าพี่ฝนผู้กำกับเขา strict นิดหนึ่งเรื่องกับบทต้องพูดเป๊ะทุกคำเลย
อ่า เออ
อืม
อืม
ไกลบ้านเหมือนกัน
อ๋อ
ไปถ่ายใช่
ถ่ายไกลบ้านจ้ะ
ใช่ไกลบ้านเหมือนกัน
ผู้พุ่งกับเขาว่าไงบ้าง
ผู้กำกับบอกว่า
พี่ฝนพี่ฝน
พี่ฝนพี่ฝน
ใช่บอกว่า
เขาบอกว่าต้องเราต้องเพิ่มเติมอะไร
ก็เพิ่มเติมความหล่อนิดหนึ่งใช่เพราะว่าต้องไปสู้กับองค์ชายที่เหลือ
เออ
เออ
ใช่
ซึ่งจริงๆเราหล่ออยู่แล้วมันก็ต้องเพิ่มอีกเหรอ
ซึ่งอันนี้
ใช่ก็ใช่ใช่เอาให้ตายกันไปเลย
เออ
หล่อตายไปเลย
เออไม่คือเพราะว่าอย่างมันต้องแบบว่าสู้กับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
สู้กับตัวเอง
อ่า
ใช่สู้กับตัวเองดีที่สุดครับ
อ่า หรือต้องสู้กับรุ่นใหญ่วินฟอส
อ่ะ
อยากโตๆแล้วเออ
ไม่ต้องสู้สู้กับตัวเองดีที่สุดใช่
เออ
สู้กับตัวเอง
อ่ะล่าสุดโอ้โหแฟนๆแบบกระหน่ำโหวตกันเลยเต็มที่เป็นไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อใช่ใช่ใช่ก็เดือดเหมือนกันในใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็เขาโหวตกัน
อืมได้เห็นไหมคะโบ
เห็นเห็นที่จริงก็เห็นเห็นทุกอย่างแหละเพราะว่าที่จริงรางวัลทุกรางวัลผมให้คุณค่ากับรางวัลวันนั้นเหมือนกัน
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการเสนอชื่อเข้าชิง หรือว่าการที่ได้รับรางวัลเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้แหละผมจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นที่พูดถึงมากเลยในในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ดูทุกวันสนุกดี
อ่าอ่าอ่า
อันนี้แสดงว่าโฟร์ทก็คาดหวังเหมือนกันสำหรับ ที่ให้แฟนๆช่วยแบบระดมกันโหวตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ ก็ใช่ก็คือผมผมมองว่าสำหรับผมนะมุมมองของผมนะมันผมเห็นแหละว่ามันมีดราม่าแต่ว่า ผมคิดว่า point หลักจุดประสงค์ของของ TikTok Award ที่เขาจัดขึ้นมา
อืมอืมอืม
อยากให้เราสร้างสรรค์ แล้วก็อยากให้เรามีมีสีสันในในแบบว่าไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
แต่ว่านอกนอกเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เราเราเข้าใจตรงกันมันเป็นพื้นฐานแหละว่า
ตามกติกา
ใช่ว่าว่าต้อง ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องต้องเคารพซึ่งกันและกัน
อ๋อ
อ่า
แหละ ใช่ มันเป็นมันเป็นมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่ทุกคนต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจเออก็คือ
เพราะจริงๆคนที่เสนอชื่อทั้งหมดก็คือแบบเขาก็มีความ create
ใช่ใช่ก็แต่ละคนคือคือคือแบบ คือ famous กันทุกคนเลยใช่ครับที่จริงใครใครชนะคือสมสมเกียรติสมฐานะสมพงษ์อยู่แล้ว
เออ
อย่างเมื่อกี้ที่
ก็คือแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้ว
ใช่ใช่แค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้ว แล้วก็เห็นเห็นกำลังใจจากแบบว่าหลายคนเลย หลายด้อมเลยครับผมใช่ก็ขอบคุณมาก
อ่า
จะไม่เป็นดราม่า
เออที่จริงอยากให้โฟกัสความสนุกสนานมากกว่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างจริงๆเจอกันหลังบ้านหรือเจอกันตอนหลังเวทีก็รู้จัก
ไม่ได้มี
ใช่
กัน
รู้จักกันรู้จักกันเป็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 นแบบว่าพี่น้องกันปกติครับอาจจะ
เราเคยเจอเคยเจอพี่เขาใช่ไหม
เอออาจจะน่าจะเคยเจอนะน่าจะเคยเจอนะ
อ่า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 
แต่ว่าพี่เก่งเคยทำงานด้วยกันแบบ
อ่าอ่าอ่า
เออไลฟ์ไลฟ์ด้วยกันเออน่ารักน่ารัก
เออเพราะจริงๆแล้วหลังเบื้องหลัง
ได้ก็แข่งขันให้มันเป็นเรื่องสนุกเป็นกีฬาใช่
เออ สนุกดีกว่าเนาะ
เออ
ใช่น่ารักน่ารัก
อ่ะก็รอดูเพราะเดี๋ยวเขาก็จะประกาศเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าปะอาทิตย์เออ
อะไรนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มีงาน
อีกอีกสี่วันมั้งสี่ห้าวัน เพราะว่าผมติดตามติดดูอยู่
เออ เอ อเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็สูสีกันเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเราก็รอลุ้นนะโอเคค่ะ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
อ่าโฟร์ท insert หน่อยนะครับโฟร์ทมองกล้องนี้หน่อยนะ
แล้วต้องทำอะไรอยู่
โค้ชครับ